สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับคอมเมนต์เนี่ยนะครับ รบกวนพี่เทียบ แซด หก กับ เอ เจ็ด Mark ทรี ทีครับ กล้องทั้งคู่นะเปิดตัวในปีเดียวกันนะในปี สองพันสิบแปด นะครับก็ประมาณ หก ปีที่แล้ว ตัว Sony เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยจะเปิดตัวก่อนนะครับในเดือนกุมภาส่วนตัว Nikon แซด หก เนี่ยเปิดตัวทีหลังในเดือนสิงหานะครับก็คือเดือนนี้แหละเมื่อ หก ปีที่แล้วนะครับซึ่งจริงๆ ทั้งคู่ก็ถูกเปรียบเทียบกันมาเมื่อตั้งแต่ หก ปีที่แล้วแล้วนะครับ อาจจะด้วยเพราะว่าทั้งคู่เป็นกล้อง full frame เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถูกพูดถึงแล้วก็ถูกเปิดตัวในปีเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัว แซด หก ก็ถูกพัฒนามาจนถึง แซด หก Mark ทรี แล้ว แต่ตัว เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยเป็นการพัฒนามาจากตัว เอ เจ็ด ตัวแรก ก็คือเป็น เอ เจ็ด ตัวแรก แล้วก็ เอ เจ็ด Mark ทู แล้วก็มาเป็น เอ เจ็ด Mark ทรี ซึ่งตัว เอ เจ็ด Mark ทรี ณ วันนี้หลายๆคนก็ยังใช้งานอยู่ แต่ตัว แซด หก กลับกลายเป็นว่าถูกมองว่าเป็นกล้องที่เก่ากว่า ถูกมองว่าเป็นกล้องที่เก่า เพราะว่าด้วยการมีพัฒนาการที่เป็น แซด หก Mark ทู แล้วก็ แซด หก Mark ทรี นี่แหละ คล้ายๆเหมือนว่าไม่ใช่ตัวของตัวเองอะ เอ เจ็ด Mark ทรี ยังเป็นตัวของตัวเองใช่ป่ะ ซึ่งการเปิดตัวที่หลังของตัว Nikon แซด หก ก็ทำให้เกิดข้อได้เปรียบในหลายๆอย่างนะ อย่างน้อยนะ การรู้ว่าอีกแบรนด์หนึ่งมีฟังก์ชันหรือมีฟีเจอร์อะไรบ้างเนี่ย แล้วเมื่อเราออกมาทีหลัง ซึ่งห่างกันแค่ หก เดือนเองนะ ก็มีเวลาที่จะพัฒนาใช่ป่ะ การออกมาทีหลังก็ทำให้ได้เปรียบในหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของ resolution นะครับ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นกล้อง full frame เหมือนกันนะครับ ใช้ บี เอส ไอ ซีมอส sensor เหมือนกันนะครับตัว Sony เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนตัว Nikon แซด หก เนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านพิกเซล ความจริงก็คือ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านพิกเซลนะครับ เยอะกว่านิดนึงก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบหนึ่งได้แล้วนะครับ แล้วอย่างถัดมาที่มีมากกว่านะก็คือในเรื่องของจอนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเป็นจอแบบ tilting อยู่นะครับ ซึ่งนั่นแหละเมื่อ หก ปีที่แล้ว กล้องโปรหลายๆตัวนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำจอแบบเนี่ยครับ fully articulate เนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแค่ tilting เพราะว่างานหลักๆที่เน้นส่วนมากก็จะเป็นงานถ่ายภาพนะครับ ซึ่งงานวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นงานรองนะครับ กล้องไฮบริดต่างๆ ก็ยังคงเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งอยู่นะครับ ซึ่งจอทั้งคู่เป็น tilting เหมือนกัน ซึ่ง tilt ได้สูงสุดแค่ เก้าสิบ องศานะครับ ไม่สามารถ flip มาข้างหน้าได้นะครับ แต่ขนาดจอของ แซด หก เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ อยู่ที่ สามจุดสอง นิ้วนะครับ ซึ่งจอของ เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ สาม นิ้ว แล้วก็จอของ แซด หก เนี่ยมีความละเอียดมากกว่านะครับ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้าน dot นะครับ ส่วนจอของ เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยความละเอียดยังไม่ถึงล้านนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น กว่า dot แค่นั้นเอง รวมถึงระบบทัชสกรีนด้วยนะครับ จอของ แซด หก ทัชเลือกเมนูได้นะครับ แต่ของ เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยทัชได้แค่แบบเพื่อการโฟกัสแค่นั้นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบของตัว แซด หก นะครับ ที่มีมากกว่าในเรื่องของจอนะครับถัดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของช่องมองภาพนะครับ ทั้งคู่นะเป็นกล้องสไตล์ เอส แอล อาร์ เหมือนกัน มีหัวกะโหลกอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีช่องมองภาพอยู่ตรงตรงกลางนั่นแหละ อยู่ตรงหัวกะโหลกนี่แหละ เหมือนกันนะครับ แต่ตัว แซด หก ก็จะมีความละเอียดของช่องมองภาพที่มากกว่า ความละเอียดอยู่ที่ สามจุดหกเก้า ล้าน dot นะครับส่วนของ เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้านนะครับก็น้อยกว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับเปิดตัวทีหลังดังกว่า เพราะเรารู้ว่าอีกแบรนด์หนึ่งทำอะไรมาแล้ว เราแค่เพิ่ม เราแค่อัพเข้าไป เราก็ได้เปรียบกว่าแล้ว ถัดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของจอ Top Screen นะครับตัว Top แอล ซี ดี นะครับที่มีอยู่บนด้านบนของตัว body ของกล้องนะครับ ซึ่งตัว เอ เจ็ด Mark ทรี ไม่มีนะครับ ซึ่งตัว แซด หก เนี่ยจะมีจอ Top Screen ข้างบนมาให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นออปชันที่มีมานานแล้วนะครับสำหรับกล้อง Nikon นะครับ ซึ่งใครที่เป็นแฟน Nikon อยู่ หรือใครที่ใช้ Nikon มานานก็จะรู้ว่าตัว Top Screen เนี่ยมีมานานแล้ว ตั้งแต่ยุคกล้องฟิล์มแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นออปชันหนึ่งที่เป็นตัวช่วยสำหรับการถ่ายภาพอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายคนในยุคนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ ส่วนมากหลักๆ ก็จอหรือสกรีนที่อยู่ด้านหลังก็จะเป็นออปชันหลัก ซึ่งแม้กระทั่งบางคนก็ไม่ใช้ช่องมองภาพด้วย ใช้จอข้างหลังอย่างเดียวก็มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตัว แซด หก มีเหนือกว่าก็คือในเรื่องของระบบการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับที่สามารถถ่ายได้เร็วกว่านะครับที่ สอง เฟรมต่อวินาที ตัว เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยถ่ายได้แค่ สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับลองมาดูฝั่งของตัว เอ เจ็ด Mark ทรี บ้างนะว่ามีอะไรที่ยังเหนือกว่าตัว แซด หก บ้างนะครับถึงแม้ว่าจะออกตัวมาก่อน ก็คือในเรื่องของจุดโฟกัสนะครับจำนวนจุดโฟกัสของ เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยมีมากกว่าตัว แซด หก นะครับซึ่งจำนวนจุดโฟกัสของ เอ เจ็ด Mark ทรี มีจำนวนอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสาม จุดนะครับซึ่งของตัว แซด หก นะมีจำนวนจุดโฟกัสแค่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม จุดเท่านั้นเอง แล้วก็ถัดมาก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ capacity ของแบตเตอรี่ของตัว เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยจะมีมากกว่านะครับต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้มากถึง หกร้อยสิบ ช็อตนะครับ ซึ่งของ แซด หก เนี่ยต่อแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยสามารถถ่ายได้แค่ สามร้อยสามสิบ ช็อตเท่านั้นเอง ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของตัว เอ เจ็ด Mark ทรี เลยนะ ถัดมาคือในเรื่องของช่องเสียบการ์ดนะครับ ของ เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยมีช่องเสียบการ์ดให้ สอง ช่องนะเป็น เอส ดี card ส่วนของ แซด หก เนี่ยจะมีช่องเสียบการ์ดแค่ช่องเดียว แต่เป็น เอ็กซ์ คิว ดี นะครับ ซึ่งมีทั้งข้อดีแล้วก็ทั้งข้อด้อยนะครับ ข้อดีก็คือเป็นการ์ดที่เร็ว ส่วนข้อด้อยคือแพง แล้วก็อย่างสุดท้ายคือในเรื่องของขนาดและน้ำหนักนะครับ ถ้าใครชอบกล้องที่มีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบาก็ตัว เอ เจ็ด Mark ทรี จะมีขนาดที่เล็กกว่านิดหน่อย แล้วก็น้ำหนักเบากว่านิดหน่อย น้ำหนักของตัว เอ เจ็ด Mark ทรี อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ส่วนของ แซด หก นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ต่างกันนิดหน่อยเอง ส่วนที่เหลือนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีความสามารถเท่ากันเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างค่า ไอ เอส โอ เนี่ยก็ต่ำสุดได้เท่ากันนะครับที่ หนึ่งร้อย สูงสุด ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ขยายได้เท่ากันจาก ห้าสิบ ถึง สองแสนสี่พันแปดร้อย นะครับ มีระบบกันสั่นในตัวแบบ ไอ บี ไอ เอส นะครับ เป็นแบบ ห้า แกนเหมือนกันนะครับ กันสั่นได้ที่ ห้า stop เท่ากัน Speed Shutter ที่เร็วที่สุดทำได้เท่ากันนะครับที่ หนึ่งต่อ แปดพัน วินาทีระบบโฟกัสแบบ Face Detection นะครับ Eye Tracking ก็มีเหมือนกัน ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ สามสิบ พี ถ่าย Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เหมือนกัน เชื่อมต่อด้วย Wi-Fi Bluetooth นะครับ มีช่องเสียบไมค์ มีช่องเสียบหูฟังเหมือนกัน แล้วก็มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ทั้งคู่ให้มา เท่ากันนะถ้าถามว่าเลือกตัวไหนดีนะถ้าจะให้เลือกสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าตัว แซด หก จะมีภาษีที่เหนือกว่า ทั้งเป็นกล้องที่ใหม่กว่านะมีความละเอียดที่มากกว่า มีจอที่ใหญ่กว่า มีความละเอียดที่มากกว่า แล้วก็มีระบบทัชสกรีนที่มากกว่า มีช่องมองภาพที่มีความละเอียดมากกว่านะมีหลายอย่างที่ตัว แซด หก มีมากกว่านะรวมถึงการจับถือนะพี่รู้สึกว่าตัว แซด หก เนี่ยจะจับกระชับมือมากกว่าตัว เอ เจ็ด Mark ทรี ถ้าให้ตัดสินเลือกนะก็น่าจะเอ็นเอียงไปทางตัว แซด หก มากกว่านะแต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเราเป็น Sony User ซึ่งใช้ Sony อยู่แล้วเนี่ยตัว เอ เจ็ด Mark ทรี ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะเพราะว่าสิ่งที่ แซด หก มีเหนือกว่านี่ก็ไม่ได้เหนือกว่าจนรู้สึกว่าแบบเหนือกว่าแบบกินขาด คือยังมีความใกล้เคียงกันอยู่นะซึ่งก็จะมีแค่บางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเหนือกว่าแค่นั้นเองแต่ถ้าเรายังไม่มีกล้องเลย หรือเราใช้ Canon อยู่อะไรเงี้ย ซึ่ง แซด หก เป็น Nikon แล้วก็ เอ เจ็ด Mark ทรี นี่เป็น Sony ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่นะ ถ้าเป็นอีก option หนึ่งก็คือพี่จะเลือกตัวที่ชอบ ตัวที่ชอบในที่นี้ก็มีทั้งรูปร่างหน้าตาว่ารูปร่างหน้าตาของตัวไหน เราเห็นแล้วเราปิ๊ง แล้วก็แบรนด์ เรารู้สึกว่าแบรนด์ไหนคือแบรนด์ที่ใช่สำหรับเรา บางคนอาจจะเป็นแฟน Nikon อยู่ หรือบางคนอาจจะเป็นแฟน Sony อยู่ พี่ว่าความชอบในแบรนด์น่าจะเป็นตัว น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวตัดสินนะครับในการเลือกซื้อกล้องของเราได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปอย่างน้อย สอง ตัวนี้ก็ต่างกันไม่ค่อยเยอะ คิดว่าน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ หรือว่าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกัน คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ